สวัสดีครับ SSC Watch Review นะครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนาฬิกายี่ห้อที่เพื่อนๆอาจจะไม่คุ้นเคยเท่าไหร่นะครับก็คือยี่ห้อ Graham Graham เนี่ยเป็นนาฬิกาที่จริงๆมีประวัติศาสตร์มายาวนานมากนะครับตั้งแต่ปี หนึ่งหกเก้าห้า นะฮะเพียงแต่ว่าออกมาได้สักพักหนึ่งแล้วเขาก็หายไปจากตลาดแล้วก็กลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับซึ่งนาฬิกา Graham เนี่ยเขาจะมีเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีความเป็นตัวของตัวเองนะฮะเป็นตัวที่ถ้าเพื่อนๆเห็นนาฬิกาปุ๊บรู้เลยว่าคือนาฬิกา Graham นะฮะเพราะเขาจะมีสัญลักษณ์นะฮะคล้ายๆกับตัวปั๊มน้ำอยู่ตรงนี้นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงนาฬิกาเรือนนี้กันครับครับนาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะเป็น Graham chronofighter นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะครับทำจากทอง สิบแปด เค นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ของนาฬิกา Graham อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้เนี่ยก็คือ ตรงบริเวณ crown ตรงนี้นะครับซึ่ง crown เขาเนี่ยจะไม่เหมือนกับคนอื่นก็คือมันจะเป็นเหมือนกับตัวปั๊มน้ำนะฮะแต่จริงๆแล้วมันมีฟังก์ชันนะครับการที่เราเห็นตรงนี้เนี่ย ตัวนี้เป็น นาฬิกาจับเวลานะครับเมื่อเรากดปุ่มตรงนี้เนี่ยที่ก้านด้านล่างเนี่ยนะครับ นาฬิกาก็จะเริ่มจับเวลา นะครับ ซึ่งก็เหมือนกับนาฬิกาจับเวลาทั่วๆไปเพียงแต่ว่าพอตัวนี้วิ่งหนึ่งวงเนี่ยตรงนาฬิกาด้านล่างเนี่ยก็จะกระดิกหนึ่งขีดนะครับ ก็เป็นการจับเวลานะครับ เมื่อเราต้องการจับเวลาเราจับครบแล้วเราก็กดปุ่มเดิมนะฮะ เข็มก็จะหยุดแล้วก็กดปุ่มด้านบนก็จะเป็นกดการกดรีเซ็ตนะครับ นี่ก็คือนาฬิกา Graham chronofighter นะฮะตัวเรือนทำมาจากทองทอง K นะฮะ สิบแปด เค นะครับ ด้านหลังเนี่ย เขาจะมี สัญลักษณ์นะครับเป็นรูปตัวตึกนะครับแล้วก็บ่งบอกไว้ว่านาฬิกา Graham เนี่ยนะผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งหกเก้าห้า นะฮะซึ่งเป็นที่น่าสังเกตว่าในบรรดานาฬิกาที่ผมเคย คุยคุยกันมาเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นนาฬิกายี่ห้อไหนเลยที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานขนาดนั้น แต่เพื่อนๆอาจจะบอกว่าเอ๊ะไม่เห็นเคยได้ยินเลยว่า Graham มีประวัติศาสตร์อะไรยาวนานอะไรขนาดนั้น เนื่องจากว่านาฬิกาเขาก็พูดง่ายๆก็คือเป็นแบรนด์ที่โผล่มาแล้วก็หายไปสามร้อยปีโผล่มาอีกทีนึงในปี หนึ่งเก้าเก้าห้า นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็เป็นนาฬิกาที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ทองคำ สิบแปด เค ตรงนี้จะมี ช่องนะครับทำให้เห็น movement ระดับหนึ่งนะฮะ ตัวปุ่มนี้ นะฮะ จะเป็นปุ่มสำหรับปรับเวลานะฮะเราก็ ไขเขาออก นะฮะแล้วก็ปรับเวลาได้ตามปกตินะครับ นาฬิกาเนี่ยจะเป็น Caliber จี หนึ่งเจ็ดสี่ห้า นะฮะ เป็น นาฬิกา automatic chronograph นะครับ กันน้ำได้ถึง ห้าสิบ เมตรนะครับ จากที่ผมเคยพูดในคลิปต่างๆ การนาฬิกานาฬิกาที่กันน้ำ ห้าสิบ เมตรเนี่ยหมายความว่า กันน้ำในชีวิตปกตินะฮะ ล้างมืออาบน้ำอาจจะไม่เป็นไร แต่ถ้าเอาลงน้ำเนี่ยไม่ได้นะครับ น้ำเข้านะฮะ ตัวเรือนจะออกไปทางแบบคลาสสิกนะฮะ แต่ก็ยังมีตัวหูปั๊มน้ำแบบเดียวกับที่เป็นที่นิยม แล้วก็เป็นที่รู้จักของ นาฬิกา Graham ตัวหน้าปัดนะครับ หลักก็จะเป็น ตัวเลขนะฮะ ที่ตำแหน่งตำแหน่งบริเวณ สิบสอง กับ สาม และ เก้า แล้วก็ตัวหัวเข็มขัดก็เป็นทอง สิบแปด เค เช่นเดียวกัน นี่ก็คือ Graham chronofighter สิบแปด เค นะครับ เป็นตัวพิเศษ ครับก็วันนี้รีวิวนาฬิกา Graham ไปไม่ทราบว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรก็ฝากไว้ใต้ข้างล่างคลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสำหรับตอนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ